สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ทางต้นสังกัดของหนุ่มเรนนะคะ ประกาศว่าจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างเข้มงวดกับข่าวลือที่ไม่มีมูลความจริงว่านักร้องหนุ่มนอกใจคิมแทฮีภรรยาของเขานะคะ และก็ไปมีสัมพันธ์กับนักกอล์ฟมืออาชีพ และล่าสุดนะคะ มีการเปิดเผยว่าต้นสังกัดของคิมแทฮีก็ตอบสนองต่อข่าวลือเช่นกันค่ะ โดยเมื่อวันที่ 6 ตุลาคมนะคะ ทางสื่อก็ได้เปิดเผยการสนทนาทางโทรศัพท์กับต้นสังกัดของคิมแทฮีนะคะ ได้อธิบายว่ามันเป็นแค่ข่าวลือค่ะ ไม่มีมูลความจริง และเสริมว่าเราไม่มีจุดยืนที่จะพูด เพราะว่ามันเป็นแค่เรื่องราวที่ไม่มีมูลโดยสิ้นเชิงค่ะ ทางต้นสังกัดได้อธิบายเพิ่มเติมว่า เมื่อเธอได้ยินข่าวลือครั้งแรก นักแสดงสาวคิมแทฮีก็ได้หัวเราะออกมาดังๆนะคะ เพราะมันไร้สาระมาก และกล่าวว่าคิมแทฮีบอกว่าเธอไม่เคยเห็นนักกอล์ฟมืออาชีพคนนั้นที่ระบุว่ากำลังมีข่าวกับเรน ก็ขอเป็นกำลังใจให้หนุ่มเรนและก็ครอบครัวนะคะ ให้ผ่านพ้นเรื่องราวข่าวนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ เจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย